สวัสดีค่ะ พี่ๆสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะมารับรางวัลด้วยเป็นรางวัลอะไรคะที่เจมส์ได้
เป็นรางวัล Best Movie and Series Influencer ค่ะ รางวัล Influencer ด้านภาพยนตร์และซีรีส์ค่ะ ด้วยความที่เราเป็นนัก reaction นัก recap อะไรอย่างนี้ทำเขาเรียกว่าทำโปรโมทร่วมกับค่าย แล้วก็ทำโปรโมทให้กับซีรีส์ต่างๆ รวมถึงวิพากษ์วิจารณ์ตามความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อแล้วก็นั่งดูไปเพื่อนๆทุกคน ก็เลยเป็นที่มาของการได้รางวัลนี้ ก็ต้องขอบคุณทาง Japan Expo ด้วยค่ะ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับช่องของเราหนังหน้าโรงค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆดีใจนะ เพราะว่าคือต้องบอกว่าหลาย ๆ ครั้งที่หนังหน้าโรงเนี่ยเป็นที่พูดถึงสำหรับแบบผู้จัดหรือว่าสำหรับแฟน ๆ อะไรอย่างเงี้ยที่คาดหวังว่าให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าอยากชวนเราไปดูซีรีส์ของน้อง ๆ ที่เขา support อะไรเงี้ยจนมาวันนี้เนี่ยเราเขาเรียกว่าพอมันมีรางวัลการันตีเราก็ค่อนข้างภูมิใจ เพราะว่าหนังเราอยู่มาประมาณปีที่เป็นปีที่ 7 แล้ว เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เพราะว่าพวกเราก็จะพยายามสร้างผลงานออกมาเรื่อยๆ
จริงๆรางวัลนี้กับของ Japan Expo ครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
จริงๆ ถ้าเป็นของ Japan Expo เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มารับรางวัลของงาน Japan Expo แล้วก็ยิ่งดีใจไปกว่านั้นก็คือวันปีนี้เนี่ย Japan Expo เขาครบรอบ 10 ปี ยิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วเราก็ได้รับคัดเลือกมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ
จริงๆ7 ปีแล้วเมื่อย้อนกลับไปแบบปีแรกที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยมันคอนเทนต์อะไรเงี้ยมันมาแบบไกลมันแตกต่างอะไรอย่างงี้จากที่เรา
ต้องบอกว่ามาไกลมาก เพราะว่าเอาจริงๆ คือคำว่าหนังหน้าโรงคือคำที่สร้างชีวิตใหม่ให้กับ ทุกคนที่อยู่ในช่อง เพราะต้องบอกว่าในวันแรกที่เราเริ่มทำช่องหนังหน้าโรงเนี่ย มันคือวันที่เราเป็นเด็ก เด็กทั่วไปเดินเล่นอยู่ในห้าง เดินเล่นอยู่หน้าโรงหนัง จนวันหนึ่งเราพยายามที่จะกระโดดเข้ามาในแพลตฟอร์มที่เรียกว่า YouTube แล้วเราก็มาทำ ในสิ่งที่เราเรียกว่าแค่ไปดูหนังแล้วก็ออกมานั่งรีวิว จนวันหนึ่งมันมีแพลตฟอร์มเข้ามามากขึ้นไม่ว่าจะเป็น Netflix iQIYI WeTV เราก็เลยเลือกที่จะทำรีวิวหนังและซีรีส์ในแพลตฟอร์มนั้นๆด้วย จนวันนี้ที่เรามีทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ไงอ่ะแล้วพี่ๆทุกคนที่เป็นสื่อมวลชนก็เห็นการเติบโตของเจมส์ในทุกๆก้าวย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออเราภูมิใจในตัวเองนะที่คำว่าหนังหน้าโรงและคำว่า อินฟลูเอนเซอร์ด้าน movie และซีรีส์ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ ค่ะ
แล้วอย่างปีนี้ล่ะคะมันจะมีอะไรแบบใหม่ๆให้แฟนๆได้ติดตาม
จริงๆต้องบอกว่าปีนี้ทางหนังหน้าโรงเองอ่ะก็คุยกันนะคะแล้วก็อยากจะทำแหละจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีโอกาสได้ทำจริงๆหนังหน้าโรงเนี่ยเคยมีคอนเสิร์ตใหญ่หนึ่งครั้งนะฮะถ้าทุกคนจำได้ก็คือเป็นคอนเสิร์ตที่รวมศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยที่เป็น BL นะฮะมาอยู่ในคอนเสิร์ตประมาณ 200 ชีวิต แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่มีความยาวประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วเป็นคอนเสิร์ตใหญ่มากๆในตอนนั้นที่ทำกันเป็น fan meeting ชื่อว่าหนังหน้าโรง Carnival Fan Meet แล้วพอหลังจากนั้นเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสทำอีเวนต์หรือว่าพบเจอแฟนคลับเลยที่มันเป็นจริงเป็นจัง ปีนี้จริงๆใจจริงอยากทำ talk
อ่
เป็นการที่หนังหน้าโรงทุกคนมานั่ง talk แล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับแล้วก็เป็นการ talk นั่งคุยกันถึงประเด็นต่างๆอาจจะเป็นแบบหาสถานที่สถานที่หนึ่งแฟนคลับเข้ามา300 500คนแล้วเราก็นั่ง talk กัน
อันนี้คือเตรียมไว้แล้วคุยกันไว้แล้วว่าปีนี้มาแน่นอน
คุยกันไว้แล้วใช่ค่ะคุยกันไว้แล้วแต่ว่าพยายามจะทำให้ได้ภายในปีนี้แหละ ค่ะ
ต้องบอกว่าการรวมพลังของ กลุ่ม LGBTQ ก็คือพลังแน่นอย่างเห็นเมื่อคืน
<laughs> ไม่จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะเมื่อคืนเนี่ยคือกรณีที่เป็นกรณีศึกษาอีกอันหนึ่งที่ต้องบอกว่ากระเทยตายกระเทยเผา
อ้าว
แต่อันนี้คือกระเทยยังไม่ตายแต่ไปเร่งเผาแล้วเพราะว่าจริงๆ เจมว่ามันคือคนที่อยู่ในคอมมู LGBTQ เนี่ยคือคนที่ ออกมาเรียกร้องออกมาอะไรหลายๆอย่างทำเพื่อพวกพ้องแล้วพอวันหนึ่งมันมีคนที่ทำเรื่องที่มันผิดเราก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเสื่อมเสียมาถึงชื่อเสียงของ LGBT หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหนังหน้าโรงจริงๆคือการรวมตัวของ LGBT เหมือนกันนะเพราะว่าก็มีความหลากหลายมากเพราะในช่องเนี่ยมีทั้งเก้งกวางบ่างชะนีมีหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆเราว่ามันคือคอมมูที่น่ารัก แค่เมื่อคืนอาจจะเป็นภาพของ survival ไปนิดนึงแต่ก็ถามว่าเมื่อคืนตื่นเต้นไหมก็ไม่ได้นอนเหมือนกันเพราะว่าก็ติดตามข่าวสารตลอดเวลา
แต่หน้าจอใช่ไหมไม่ได้ไปลงพื้นที่
หน้าจอไม่ได้ไปลงพื้นที่เพราะว่า
คะ
อะไรนะคะ
ไม่ได้ไป
เอาจริงๆไหมคะอันนี้เปิดใจเลยขับรถไปแล้ว คิดในใจเลย พักเซ็นทราเซ็นทรัลเวิลด์ถ้าขับไปรังสิตตอน5 ทุ่ม จะได้นอนกี่โมงวะแล้ววันนี้งานเช้าก็เลย วกรถกลับเลี้ยวเข้าบรรทัดทอง <laughs> แล้วก็เป็นการให้กำลังใจผ่านแบบหน้าจอมือถือแทนค่ะ
เจมส์ตัวเราเองเรากลัวไหมพอเรามีชื่อเสียงด้วยอะไรเงี้ยเรากลัวว่าจะเกิดภาพอะไรอย่างเงี้ยกับเราเวลาเราต้องทำอะไรพวกนี้หรือเปล่า
ค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่เคยกลัว เพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นสื่อเป็นอินฟลูไม่ได้เป็นดารารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนในวงการบันเทิงเราเป็นแค่แบบ ใครก็ไม่รู้ที่มันมีอันอาจจะมีคนรู้จักเยอะก็เลยทำอะไรไปบางทีก็คิดบ้างไม่คิดบ้างอะไรเงี้ยจนเพิ่งเกิดเหตุการณ์เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาค่ะที่เราได้มีการแบบเขาเรียกว่าก็ทำไปโดยคิดไม่ถึง เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวทำไปโดยไม่ได้คิดด้วยซ้ำก็ เป็นปกติของเราที่เรายอมรับว่าใน part ก่อนเราอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เมามอย feel กระเทยเมามอยปึ้งดราม่า ชาม ก็เลยรู้ตัวว่าอ๋อแสดงว่าจุดที่เรายืนน่ะเราควรมองเห็นตัวเองให้ได้มากขึ้นแล้วนะว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทำและอะไรคือสิ่งที่เราไม่ควรทำก็เป็นบทเรียนค่ะขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ขอบคุณทุกคำตักเตือนแล้วก็ขอบคุณทุก เขาเรียกว่าคนที่ตักเตือนแบบหวังดีเนาะยังไงก็รับฟังหมดแล้วก็พร้อมจะพัฒนาตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าทุกๆดราม่าเราเป็นคนสร้าง และมันอาจจะมีความเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะทำให้เราเปลี่ยนไปเป็นคนที่ดีขึ้นแน่นอนขอบคุณมากๆค่ะ
จริงๆคือเราแบบว่าตอนที่เราโดนหนักๆเนาะเด็กๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกไหมว่าแบบเฮ้ย
ค่ะ
อะไรกับเรา
ทำไมต้องโดนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรอ
นะ
จริงๆไม่เคยมีคำถามเลยค่ะว่าทำไมต้องโดนขนาดนั้นเพราะว่า ทุกครั้งที่เราโดนเราจะคุยเลยว่าฉันพลาดตรงไหน อะไรคือสิ่งที่เราพลาดอะไรคือสิ่งที่เราผิด แล้วก็ คิดอย่างเดียวเลย อันไหนเป็นคอมเมนต์ที่เตือนเพื่อให้เราปรับให้ดีขึ้นเก็บอันไหนเป็น hate speech ไม่สนใจเพราะเรารู้สึกว่าอย่างบางคนน่ะมาถ่มน้ำลายใส่เราเรารู้สึกว่า ไม่เอาดีกว่าแต่ถ้าบางคนที่เตือนแบบที่เขาเรียกว่าหวังดีจริงๆอยากให้เราเปลี่ยนเป็นคนดีจริงๆอันนี้เก็บเลยแล้วเราก็พร้อมเปลี่ยนเพราะเรารู้สึกว่าเราจะคิดว่าเราคือคนคนหนึ่ง someone somebody แบบที่แบบจะทำอะไรไม่ต้องสนใจใครไม่ได้แล้วเพราะสุดท้ายแล้วเรามีคนจับตามองอยู่ตลอดเวลาก็เพิ่งมีสติว่าอ๋อฉันเป็นคนในวงการแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะก่อนอันนี้ไม่ได้คิดว่าเป็นคนในวงการขนาดนั้น
<laughs> อ่ะแต่หลายๆคนก็บอกว่าคือแบบว่าคือด้วยความที่พอหนังหน้าโรงหยิบเรื่องไหนมาแบบ recap หรืออะไรก็ตาม
หนังโลกทำเรื่องไหนก็ดังนี่หรอไม่จริง
ไม่ได้พูดว่าอย่างนั้น
คืออันนี้ต้องขอบอกเลยนะว่าชอบมีคนหาเสียมและฉีดยามากว่าหนังหน้าโรงหยิบเรื่องไหนมา react recap แล้วจะดังทุกเรื่องไม่จริงนะคะ น้องซีรีส์เขาดีเขาเลยดังแต่ถามว่าเรามีส่วนไหมเราก็อาจจะมีส่วนเล็กๆที่เป็นกระบอกเสียงให้คนได้เห็นซีรีส์กว้างขึ้นหรือว่าให้คนได้เห็นผลงานหนังหรือภาพยนตร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาเรียกว่า เข้าถึงอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกันเราก็มีฐานแฟนของช่องเราเราก็แค่เหมือนหยิบคอนเทนต์มานำเสนอเพื่อให้คนเนี่ยได้เห็นกว้างขึ้นแค่นั้นเองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกๆซีรีส์ทุกๆภาพยนตร์เนี่ยจะดีจะดังหรือว่าจะมีกระแสเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณภาพแล้วก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของพวกเขาเองด้วยค่ะ
จริงๆเราเป็น influ เรายืนยันว่าเราเป็นแค่แบบว่า influ ท่านหนึ่งไม่ได้เป็นมาเฟียใดๆในวงการ
ไม่เคยเป็นมาเฟียในวงการหนังหน้าโรงไม่ได้เป็นมาเฟียในวงการแน่นอนหนังหน้าโรงเป็นแค่ influ ค่ะแม่ influ ที่ มีหน้าที่ส่งต่อสื่อให้กับทุกคนได้เห็นมากขึ้นบางคนอาจจะ ติดตามช่องเราแต่ไม่ได้ติดตามซีรีส์เรื่องนี้พอมาเห็นซีรีส์เรื่องนี้ในช่องเราก็เลยตามไปดูซีรีส์ก็ยินดีกับผู้จัดและก็นักแสดงด้วยแค่นั้นเอง
อ่ะปีนี้มีเรื่องไหนที่แบบว่าเตรียมจ่อแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเตรียม
ปีนี้จริงๆจริงๆอย่างนี้ปีนี้มี2เรื่องที่เราอะคือหนังหน้าโรงเนี่ยเป็นพวกชอบคาดคะเนเพราะนั้นเนี่ยจริงๆอะใน1ปีเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่ามี GL กับ BL รวมๆกันเนี่ยเป็นร้อยเรื่องเลยแต่มันจะมีอยู่ไม่กี่เรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจ อย่างปีที่แล้วอะเราก็คาดหวังเฮ้ยนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่อย่างมาปีนี้สิ่งที่เราเล็งเลยตอนนี้คือ1เขมจิราต้องรอด เขมจิราต้องรอดอันนี้คือหนังหน้าโรงเล็งละว่าเฮ้ยน่าสนใจกับ2คือ แฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ มาร์คโอมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็พูดไปตั้งแต่ตอนเปิดตัวเลยว่าคู่นี้น่าสนใจ ก็คือของบ้าน GMMTV นะคะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะไหนๆแวะไปบ้านดูมันดีแล้วบ้าน GMMTV แล้วขอแวะไปเรื่องนี้หน่อย Idol Factory นี่ไง เข้าใจปะเซนสุภพงศ์กลับมาเฮ้ยอันเนี้ยน่าสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ฟันธงเนี่ยเราว่า3เรื่องนี้น่าสนใจแต่จะไม่ฟันธงว่าอุ้ยดังแน่นอนระเบิดระเบ้อไม่ฟันธงแต่ว่า3เรื่องนี้น่าสนใจส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือข้ามฟ้าเคียงเธอ ตีนุนนิวยังไงก็มา เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามทุกเรื่องราวนะคะของวงการบันเทิงไทยนะคะหนังหน้าโรงมีหน้าที่ support ก็ support ต่อไปค่ะ
ถ้าใครรอ react ก็
ใครรอ react ก็รอติดตามเพราะว่า ถ้าคุยกันเรื่องลิขสิทธิ์ลงตัวก็ react ถ้าคุยกันเรื่องลิขสิทธิ์ไม่ลงตัวก็ react ไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะอย่างล่าสุดเนี่ยของ GMMTV เราเพิ่งทำเรื่อง Tempo ลงไปเรื่อง Tempo เนี่ยต้องบอกว่าเป็นประวัติการมาเป็นประวัติศาสตร์มาเพราะจริงๆหนังหน้าโรงเนี่ยวางแผนมาว่าเราจะถ่ายไว้ก่อนเยอะๆแล้วค่อยๆแล้วปล่อยทีเดียวเป็นสล็อตใหญ่เลยเมื่อคืนพี่เอโกะก็โทรมาพี่เอโกะบอกว่า เจมส์ สมัครสมาชิกยังไงอ่ะ คือแม่อยากดู <laughs> แล้วก็พี่แบ็กออฟก็บอกว่าเฮ้ยเจมส์ พี่สมัครไปแล้วนะ <laughs> เพราะว่าพี่แบ็กออฟก็อยากดูอะไรเงี้ยคือจริงๆต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นห่วงเรื่องนี้ด้วยแต่ต้องบอกว่าทุกๆค่ายทำงานกับหนังหน้าโรงสื่ออะไรก็ตามที่หนังหน้าโรงลงไปและวิธีการหรือกระบวนการอะไรก็ตามที่หนังหน้าโรงลงไปเราทำงานร่วมกับทุกค่ายแบบเป็นระบบเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะทุกค่ายกับเราคุยกันตลอด
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ